บ่ายโมงแล้วเพิ่งถึงห้องนะครับ เพิ่งถึงห้องแล้ว นั่นแหละเพิ่งแล้วก็เราจะกำลังจะออกไปข้างนอก ฝนตก ไม่นะ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับ เชียงคานเป็นยังไงบ้างใช่ไหม บอกกับดังอยู่เลยว่า เออ มึงถ่ายเสร็จแล้วอะ ถ้าแบบสมมติว่าแบบพระเจ้าให้นะ สมมติว่าแบบ เป็นไปได้ คืออยากกลับไปอีกครั้ง แบบเป็นแบบ คืออยากไปอีกรอบหนึ่งอะ คือแบบ โดยเฉพาะแบบติดใจพวกแบบอะไรนะ ที่เป็น ไม้เสียบไม้เสียบก็คือ ไอ้ที่เป็นกุ้งเสียบกับปูเสียบกับดักแด้เสียบ ก็หอยแล้วก็หอยเสียบอร่อยมาก แบบ enjoy eating มาก แล้วมันก็จะเหมือนเป็นถนนเลยแบบที่เราสามารถเดินเข้าไปแล้วก็แบบ คือมันก็จะงงอยู่ที่ว่าเออทุกร้านก็จะขายสิ่งเดียวกันก็คือแบบ กุ้งเสียบ ปูเสียบ แล้วก็ ดักแด้เสียบ แล้วก็หอยเสียบนะครับ ใช่ แต่งตัวไปไหนใช่ไหมจริงๆผมจะแต่งตัวไปหาเพื่อนนะครับ แต่ผมยังไม่โทรหาเพื่อนนะแต่ผมจะออกไปแล้ว คือผมอาจจะคือแบบมันต้องแบบ คือมันต้องออกไปก่อน ถ้าเราโทรไปหาเพื่อนเว้ยแล้วแบบเราไปนัดเพื่อนอะ เพื่อนมันไม่มาเว้ย เราต้องออกจากบ้านก่อน แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงกูอยู่นี่นะเว้ยแล้วก็ ค่อยบอกว่ามึงมาหากูหน่อยใช่เพราะว่ากูถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราต้องให้สถานการณ์มันบังคับหน่อย ใช่ ผมหนวดขึ้นแล้วนะครับทุกคน คือเหมือนไม่ได้เลเซอร์มาสัก ไม่ได้เลเซอร์หนวดประมาณ 2 เดือนแล้วมั้งก็เลยแบบ มันก็เลยขึ้นเป็นเขียวๆเลยครับ คือแบบโกนตอนเช้าคือตอนเย็นก็ขึ้นแล้วอะ คือแบบ มันแบบ ไม่รู้เป็นไรนะช่วงนี้ ขนขึ้นไวมาก รีวิวรองเท้าเหรอเนี่ย ตู้รองเท้านะครับ ในที่สุดผมก็มีตู้รองเท้าแล้วนะ เพราะว่าประมาณ ก่อนที่ผมจะมีตู้รองเท้าคือรองเท้าผมแบบกระเจิดกระจาย กระจัดกระจายมากนะครับ ไม่ใช่กระเจิดกระจายนะครับ ร้องเพลงเหรอ ใช่ ผมรู้ครับว่าผมไม่ควรออกไปข้างนอกนะ แต่แบบ อยู่คอนโดมันก็เหงานะครับทุกคน จริงนะ อยู่คอนโดคนเดียวมันเหงา ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ อ๋อ แต่ถ้าดูจากหน้าต่างห้องผมก็คืออากาศคือดีมากเลยนะ แบบอากาศแบบ น่าจะแบบลมพัดเลยเย็นๆเลย สวัสดีครับคุณพิมวลีนะครับ คุณพิมวลีสวัสดีครับ โอ้ มี เอ็ดเวิร์ดเป็นไงบ้างใช่ไหมเอ็ดเวิร์ดตอนนี้ ผมเพิ่งให้อาหารไปนะครับ พูดเหมือนคนง่วงนอนมากเอาจริงไหมผมอะก็คือเมื่อวานผมนอนตี 3เว้ยแล้ววันนี้ผมต้องตื่น8 โมงเช้าเพื่อขึ้นรถไปสนามบินแล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาเดินทางมา1 ชั่วโมงแล้วเพิ่งถึงห้องเว้ย ผมมาจากเชียงคานครับ ก็เลยอาจจะดูแบบง่วงๆหน่อยนะครับแต่ผมต้อง เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าผมต้องไปหาอะไรกินนะครับเพราะว่าที่ห้องนี้ไม่มีอะไรกินเลย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย <coughs> ได้นะร้องเพลงได้ เพลงอะไร ใส่ฟิลเตอร์หน่อยเลยนะครับ เอานะ เออ นี่ เราต้องฟังเพลงใหม่ครับ ตอนนี้นะครับคุณ พี่เทยงนะครับเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่นะ จะบอกว่าตอนฟังครั้งแรกก็ตกใจนะครับ
Lay low, lay low, lay low. Baby, keep it low key.
เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันมีท่อนหลัง มันมีท่อนหลังมีท่อนหลัง Lick low lick low lick low
We got the bounce. Wow, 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 wow. We got the bounce. Wow, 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 wow.
นี่นี่นี่แถวนี้
We got the bounce. Wow, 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 wow.
มันคือท่านี้ไว้ทุกคนคือแบบ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ว่า มันคือแบบชาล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 าเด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  ชาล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 าเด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  แบบเออ เออ อ่ะลืมเลยว่าไลฟ์สดอยู่ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมต้องออกไปแล้วนะครับผมจริงๆแล้วที่มาไลฟ์สดเพราะว่า อยากคุยกับทุกคนเฉยๆนะครับแต่ ลืมไปว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ย ผม ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ไทยสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็เป็นคอมเมนต์ต่างชาตินะ ก็เลยแบบ ไม่แน่ใจว่าจะสื่อสารกันยังไงนะครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เหมือนมาสอนเต้นแล้วก็ไปนะ บ๊ายบายครับ